ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนันทิดามาลาล้ำ เป็นตัวแทนจากห้องม.1/2 ครูประจำชั้นชื่อ ครูจำลองศรีมงคล และคุณครูพิเชษธิดาสารทองค่ะ
บันดาลใจที่ทำให้เกิดชุดนี้คืออะไรคะ
เป็นยุคที่มีไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ ทำให้เกิดชุดนี้ขึ้นมา
แล้วใช้เวลาทำเท่าไหร่คะ
2 วันค่ะ อาจจะเป็นเวลาที่น้อยแต่พยายามแล้วค่ะ
Two, three, let me see. But you let me see.